เอาให้ได้เลยโวยวายหลายรอบเลยเนี่ย มันก็ <laughs> ไม่เข้าใจสอนเองงงเองเดี๋ยวก่อนไปรอตรงประตูแม่ปิดไอ้เปิดหน้าต่างก่อนอ้าวพร้อมไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาเอาผ้าปูที่นอนหลบก่อนลูก ไปผ้าปูที่นอนไปซักก่อนอืม เอาเอาให้ดูลูกหน่อยขึ้นไปเอา มาดูลูกก่อน นู่น ตายแล้วตายแล้วอยู่มาเป็นชาติกว่า เพิ่ง เพิ่งจะเห็น ไอ้จิ๋วหยุดก่อน อยู่ตั้งนานแล้ว แมวยางป้าจันอยู่มาชาติหนึ่งแล้วเพิ่งจะมาหาเห็น เออเออเออเพิ่งกินข้าวแล้วลูกอ่ะป้าหยิบมาให้แล้วนนพาเพลิน พี่เพลิน ป้าหยิบเมียวเหมียวมาแล้ว นี่หนูเห่าเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ ไปดูดิหนูเห่าเมื่อกี้นี่ไง เนี่ยหนูเห่าโอ้อุ้ยเหยียบเนื้อบิดอุ้ย
แล้วก็อยาก
หยุดคอย ไหน
ก็ปล่อยมันแยก
แล้วได้ขนมได้ไงอ่ะหนูให้ให้น้องไปอ่ะ
ถุงมือ
เออให้น้องไปแล้วอ่ะ ไหนจิ๋วเอามาคืนเอามาคืนแน่ เดี๋ยวขาด เห่าหาเรื่องกินพาเพลินอ่ะตลกไอ้นี่ปะแกล้งทำเป็นตกใจอ่ะ ฮะเออ มันอยู่มาตั้งนานแล้วไอ้เหมียวตัวเนี้ย
เนี่ยไม่ให้เลย
อุ้ยตายแล้ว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 ปล่อยปล่อยแมวตายแล้ว ปล่อยให้ป๊าปล่อยให้ป๊า ปล่อยจิ๋วเออไหนขอดูซิมันเป็นยังไงพี่เพลินหยุดอย่ามาทำเก่งที่แบบเนี้ย
ที่น้องแย่งก็จะเอาที่น้อง
อ่ะแต่ เนี่ย เนี่ยเห็นไหม
อืม อืมอย่าทำน้อง
เออพี่เพลินเข้าไปใกล้ๆป๊าหน่อยกล้องไม่ถึง นั่งคอย อืม ค่อยๆดูค่อยๆดูน้อง
กินไม่ได้ เข้าใจไหมมันกินไม่ได้เนี่ย
จิ๋วคอย
จะเครียดไปไหน
ค่อยๆดูดู
อ๋อเลิกเลย
เก็บแล้วเก็บเก็บเก็บ เอาไว้ที่เดิมค่ะเดี๋ยวตรงนั้นมันหล่นลงไป
เก็บ
เออ อะไรแสดงเสร็จแล้วได้คอนเทนต์แล้วเอารางวัลว่าสัน ขึ้นมา คอย คอยนะจิ๋วขึ้นมา จิ๋วคอยนะคอยนั่งลงอ่ะพี่เพลิน
ไม่เดินไปดูอ่ะ ผมไม่รู้นะ
เนื้อน่ะอ่ะไม่กินช่างมันจิ๋วมันไม่กินลูกอ่ะ อ้าวไป โอเค ลงมาได้แล้วคนสวยอ่ะพอพอได้แล้วคนสวยเนี่ยเออลงมาลงมาลงมา เห็นปะมันรักกันจริงๆทุกคน คือเนี่ยแล้วก็จะเป็นเวลาที่แบบแม่โหต้องออกไปกินข้าวเห็นปะไอ้จิ๋วนี่หลับแบบ แล้วพี่เพลินดิพี่เพลินนะ พี่เพลินก็หลับแหละแต่พอแม่ลุกมาก็ไม่หลับใช่ปะ เนี่ยอันเนี้ยคือ แม่จะออกไปกินข้าวแล้วทำยังไงอะแม่ทำยังไงเนี่ยฮะให้แม่ออกไหมเนี่ยคนสวยเนี่ย ตาปือ คนสวยตาปือ ฮะ ตายละ อดกินข้าวแล้วแม่ ฮะ อดกินข้าวแล้ว ออกไปไม่ได้แล้วไม่ต้องกินมันละข้าวเข้า อะไร เนี่ยอะไร ฮะ ทำไมมันมีปัญหาอะไรกับขนเนี่ยกับตุ๊กตากินขนตัวเองกินใยตุ๊กตาทำไมกินข้าวไม่อิ่มหรอ อะไร ฮะเนี่ยอะไรฮะ โอ้โห ทำไมเป็นงี้ ไม่ได้เลี้ยงอดอยากเลยนะจิ๋วนะ พอแม่โอวิ่งไปจิบหยิบไอ้นี่นะยายสงเคราะห์มามันรีบเผ่นเข้าซอกเลยจิ๋วอะ เนี่ยรีบเผ่นมาอยู่ซอกนี้เลย เดี๋ยวจะเอาคลุกข้าวให้กินดีไหมผสมอาหารเม็ดเอาไหม ฮะ ดีไหม ดูดูหน้าดูหน้าโอ้โห จิ๋วไปกินข้าวเหรอโดดเป็นจิงโจ้อยู่น่ะน่ะไปกินข้าวพี่เพลินปะลูกปล่อยมัน ดูมันนะแม่ไปละ แม่ไปละ พี่เพลินตุ๊กตามาลูกไอจิ๋วมันไปเรื่องของมันละ ไปไป โดดเป็นจิงโจ้อยู่นั่นแหละ ไปเลยลูกไปเลยเออคนเก่งรอแม่เออ เอาไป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 จิ๋วหยุดหยุดนะหยุดนะอย่าย่านพี่เพลินนะเดี๋ยวมันฟังแม่โอมาก ไม่เอาไม่เล่นในห้องนี้ลูกพื้นมันลื่น พื้นมันลื่น เออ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  เออ เออดูมันดูมันอีลิงไง น่ะแล้วก็มาวุ่นวายกับพี่เพลินเล่นบอลก็เล่นไปสิ ดูมันนะกวนโอยจิ๋ว แล้วเดี๋ยวเขาก็แยกเขี้ยวใส่อีก เห็นปะปากมีลูกบอลด้วยเห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ มันเป็นไอ hyper หรือมันเป็นอะไรปะเนี่ย hyperactive หรอที่แบบทำอะไรพร้อมๆกันหลายๆอย่างอะ ฮะ ดู ฉี่แล้วใช่ไหมมายืนบอกแบบเนี้ยใช่ไหมอ่ะไปยืนรอให้แม่มัดก้นไปไปมัดก้นก่อนไปมัดก้นก่อนขนสวยๆจะได้ไม่เปิดฉี่ ไปเลยน่าให้ไปฉี่จะมาดื้อทำไมไอ้จิ๋วไม่เอาเสื้อขาดกี่ตัวแล้วไปพี่เพลินไปก่อนเอาตุ๊กตามาจิ๋วพี่เพลินจะไปฉี่ นะ จิ๋วพี่เพลินเอาตุ๊กตามาลูกไปพี่เพลินตุ๊กตามาแม่จับน้องไว้เออเอาตุ๊กตามาค่ะเออไปฉี่ไปฉี่อ่ะไป จิ๋วรออยู่นี่แม่พาพี่เพลินไปก่อนเข้าใจป้ายังไม่ถึงคิวจิ๋วเข้าใจอย่ามายกปากอย่ามายกปากเดี๋ยวจะโดน นะรอ อ่ะไปเก่งมากรอรู้จักรอแม่ด้วย เออ ไป ไปเลยนั่นว่าแล้ว ประจันเขาต้องซ่อนนะคิดดูดิไปเลย เออเฮ้อ เขาไม่มีหรอกประจันนะไป น่ะ ประจันขึ้นบ้านแล้วเห็นจนได้ออกมา ป้าแอบแล้วยังจะมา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  เฮ้ย พาเพลินขึ้นบ้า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 น ไปเลย โอ้โห เชิญค่ะ ไป ค่อยๆลง ไปเลย ค่อยๆด้วยเออ ไปไป โอ๊ยตายแล้วคิดถึงป้าจันขนาดนั้นเลยเหรอ โอ๊ยไปฉี่ก่อนลูก มาเร็วๆไปฉี่ก่อนไปฉี่ก่อนโอ้โห สุดจริง พอแล้วขึ้นบ้านเถอะยังยัง จะคิดถึงอะไรวะ ฮะอืมอืมไปไป ไม่มีเพื่อนเล่นไงคิดถึงป้าจันเอ้า เข้าบ้านเข้าบ้านไปพอพอหมดเวลาอุ้ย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  อุ้ยแมงสาบแมงสาบไปเลยไปต้องเลยพี่ช่องไปช่วยป้าจับแมงสาบไปขึ้นบ้านไง เออ ดูเห็นไหมมันติดก่ายขาจริงๆนะจิ๋วอะ นอนก่ายตูดพี่เพลินเหรอจิ๋ว จิ๋ว จิ๋วเอ้ยจิ๋วกินขนมเปล่า <laughs> พี่เพลินตาโตแทน มันติดนอน แพะพี่เพลินจริงๆ เออ นี่คือเล่นกันจนเหน็ดจนเหนื่อยไปแล้วค่ะทุกคน อ่ะงั้นก็นอนไป มันพาดคอพี่มาแล้ว โอ้ยสุดจริงๆจิ๋วใส่ต้องหาหมอนข้างให้ลูกแล้ว <laughs> เนอะ โอ้ยหันสี หันสี ขอดูหน้าพี่เพลิร์นหน่อยดิ <laughs> โอ้โห หันสีเอ้ย พี่เพลิร์นก็นอนสบาย พี่เพลิร์นเป็นผู้หญิงที่ใจดีมาก ใจดีกับน้องมากเลยอ่ะ ดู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 เห็นไหม เออหางก็พาดหัวเขา <laughs> โอ้ยเด็กน้อยหันจิ๋วเอ้ย อ่ะนอนกันไป